สวัสดีครับ เช้าวันนี้ก็เป็นวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 สำหรับค่ำคืนนี้ก็มีโปรแกรมฟุตบอลที่จะทำการแข่งขันกันอีกหลายคู่ในลีกต่างๆ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี โดยเวโรนาจะเปิดบ้านพบยูเวนตุส และลาซิโอเปิดบ้านรับมือมอนซา ถัดมาเป็นในส่วนของโปรแกรมลาลีกาสเปน ราโยบาเยกาโนพบเซลตาบิโก บาเลนเซียพบเรอัลเบติส และเรอัลมาดริดพบคาดิส ในส่วนของเอเรดิวิชี่ลีกฮอลแลนด์ วันนี้ก็มีการแข่งขันกันหนึ่งคู่ โดยจะเป็นเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคัมบู และปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบแอสตันวิลล่า สำหรับผลการแข่งขันของฟุตบอลในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไร ทางเราจะนำเสนอผลการแข่งขันให้ได้รับชมกันต่อไปครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ